ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารี รวยแล้วไม่ตายจริงหรือท่านนายก ความหวังสุดท้ายที่คนในครอบครัวจะได้รับการช่วยเหลือออกมา พ้นจากใต้ซากตึก สามสิบ ชั้น ที่ทับร่างไว้คงถึงจุดสิ้นหวังเสียแล้ว จากนี้ต้องมองหาความรับผิดชอบ เบื้องหน้าเบื้องหลัง ตึกถล่มลงมาได้อย่างไร แค่พิบัติภัยแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาเกิดผลกระทบถึงบ้านเรา พอรับได้เท่านั้น ถ้าไม่เกิดปรากฏหลักฐานโกงชาติในหน่วยงานราชการที่น่าเชื่อถือ ชื่อว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ตามมากับงบประมาณมูลค่าตึก สามสิบ ชั้นเกือบ สามพัน ล้าน ถล่มลงมาทับร่างเกือบร้อยชีวิตติดอยู่ใต้ซากตึก ที่ทุกฝ่ายรับรู้ได้ในความบกพร่อง ตามมาให้เห็นมากมายมันต้องโกงกันสะบั้นหั่นแหลกแน่นอน เพราะเพียงแค่แรงสั่นสะเทือนไม่รุนแรงนัก ก็พังถล่มลงมาได้ง่ายดายขนาดนั้น มันใช่แล้ว เป็นความซ้ำซากที่เกิดขึ้นในหน่วยงานราชการของรัฐ ที่ร่วมทำมาหากินกับงบประมาณแผ่นดินไม่สิ้นสุด ตรวจสอบได้ก็แค่ ต้องหาข้อเท็จจริงก่อน เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่าย มันเป็นนับญาติฝ่ายไหนไม่ทราบ จึงสอบไปสอบมาไม่ปรากฏหลักฐานใครโกงกินเงินแผ่นดิน มันเกิดจากแรงสั่นแผ่นดินไหวขึ้นรุนแรง ที่แท้ก็รู้อยู่ ที่พังลงมาง่ายๆ มาจากงบประมาณแผ่นดิน ที่ถูกแปรรูปนำไปก่อสร้างขยายพื้นที่สำนักงานใหม่ หรือการนำงบไปใช้ตามโครงการนโยบายรัฐ มันคือขุมทรัพย์ของข้าราชการระดับสูง ที่มีเจ้ากระทรวงฝ่ายรัฐบาลคอยหนุนเนื่องอยู่เบื้องหลัง ได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง มองหน้าก็เห็นกำพืช มันเป็นเทือกเถาเผ่าพันธุ์ สมคบคิดใช้อำนาจโกงชาติร่วมกันมา คือที่มาของตึกสตงถล่มเพราะแรงโกง หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่โอนอ่อนไม่คิดชั่วร่วมกัน คงทำได้ไม่คล่องคอข้าราชการประจำหรือฝ่ายนักการเมือง ประเภทปากกว้างพุงกาง มันถึงได้ใช้สิทธิ์โกงชาติเป็นขบวนการ ไม่มีฝ่ายไหนหรอกจะเป็นผู้กล้าเข้าไปขวางกั้น เพราะพลังโกงกินงบประมาณแผ่นดินเป็นขบวนการใหญ่ ยั่งยืนกันนานแล้ว ท่านนายกแพทองธารชินวัตรลองคุยกับคุณพ่อสทรดู อยากจูงลูกเดินทางไหน หรือมองเห็นด้วยตาตนเอง บ้านเมืองไปไม่รอดแน่ ถ้าไม่แก้โกงให้จบ ท่านเป็นคนรุ่นใหม่คิดเองเดินไปข้างหน้า ตามเส้นทางความฝัน คิดดีทำดีไม่ยาก ถ้าไม่หลงทางไปกับพวกนักการเมืองรุ่นคุณพ่อ ข้าราชการรุ่นคุณลุง ที่จูงมือไปสู่ความคิดเดิมๆ ร่วมรุมถล่มชาติต่อไป ไม่รอดแน่ ท่านก็รู้จะเดินทางสายใหม่ ตามแนวคิดเพื่อชาติเพื่อประชาชน เป็นเดียวที่เป็นเส้นทางสายไหม ทางรอดของชาติที่มองเห็นทางเดียวที่ต้องจับมือกันเป็นพลังแน่นขึ้น ลองถามคุณพ่อสอทรดูสิ คิดจะจูงลูกไปทางไหน เพื่อทางรอดของชาติและประชาชน ไม่ว่าจะรวยหรือจน รวยแล้วไม่ตายไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ไหมครับ ท่านนายกแพทองธารชินวัตร สุคนธ์ ชัยอารี สืบจากข่าวรายงาน